คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นำโดยอาจารย์ณปพล บาทชารี รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและวัฒนธรรม พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงานแผนพัฒนานักศึกษา ลงพื้นที่มอบป้ายโครงการส่งเสริมพัฒนาสมุนไพรพื้นบ้าน แหล่งเรียนรู้ชุมชน และตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ในวันพุธที่ 26 มกราคม 2565 ณ บ้านห้วยหีบ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครเพื่อเป็นการส่งเสริมบูรณาการนำเอาสมุนไพรพื้นบ้านในชุมชน มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และสืบสานวัฒนธรรมในชุมชน และเพื่อให้ประชาชนในชุมชน มีความรู้และเห็นคุณค่าของสมุนไพร และการจัดการแบบยั่งยืน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย อาจารย์และบุคลากรจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและปราชญ์สมุนไพรบ้านห้วยหีบ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร รวม 10 คน โดยกิจกรรมนี้เป็นการดำเนินงานภายใต้โครงการส่งเสริมพัฒนาสมุนไพรพื้นบ้าน แหล่งเรียนรู้ชุมชน ยุทธศาสตร์ราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น วันที่ 26 มกราคม 2565 ศูนย์ประสานงาน อพสธ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดประชุมกลุ่มสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นครั้งที่ 1 หลักสูตรการบูรณาการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในวันที่ 26-27 มกราคม 2565 ในรูปแบบออนไลน์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดงาน
รองนายกเทศมนตรี รองเจ้าหน้าที่งานในพระองค์ระดับ
และรองศาสตราจารย์ดร. วาโรเพ็งสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และเป็นผู้อำนวยการศูนย์ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องบูรณาการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วยวิเคราะห์ความสอดคล้องงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น กับงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การวางแผนการบริหารและแผนการดำเนินงานการจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น 3 ด้าน 6 งาน พร้อมทั้งชี้ประเด็นให้ข้อเสนอแนะ และแนวทางการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ตามแนวทางของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยวิทยากรจากเจ้าหน้าที่งานในพระองค์โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ปรึกษาและรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน อพสธ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 204 คน 114 หน่วยงานจาก 8 จังหวัดในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน